สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มื้อนี้ก็อยู่ในช่องยายพันธ์นั่งเล่าคือเก่าเด้อจ้า มื้อนี้ก็มีเรื่องสิมาเว้ามามอยคือเก่าจ้า ก่อนสิเข้าไปฟังยายพันธ์เว้าก็ฝากช่องแหน่เด้อจ้า กดติดตาม กดเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อ กำลังเปิดช่องใหม่ ยังบ่ทันเก่ง ขอโทษขออภัยเด้อ ผิดพลาดตรงใดก็ติชมกันได้เด้อพี่น้อง โตเกียวมิวสิค เพิ่นเปิดโตรับแดนซิ่ง แดนใหม่แหม น้องวิทย์ก็จักว่าสิรักษาตัวยามใดค่อยสิได้มา เพิ่นก็เลยรับนักแดนใหม่ ชื่อเวฟพะนะ เพิ่นว่าหล่อสูงขาวพี่น้อง เขาสัมภาษณ์ว่าอยู่ไส อยู่นครพนมพะนะ คนนครพนมเพิ่นก็บ่ต้องห่วงดอก ผิวพรรณเพิ่นดีอยู่แล้ว เปิดโตมื้อแรก EP 23 เพิ่นไปเต้นโชว์ เพิ่นไปเต้นโชว์อยู่รถแห่อยู่อำเภอกระนวน จังหวัดขอนแก่นพี่น้อง พวกเอฟซีแม่ๆ เพิ่นกับผู้ใดก็จ้องว่าแม่นคนใดคนใด มีการใส่หน้ากากพี่น้อง ใส่หน้ากากก็บ่ฮู้ว่าผู้ใดเป็นผู้ใดล่ะเนาะ คันบ่สังเกตคักๆ แหม เพิ่นก็ใส่หน้ากาก ก่อนเพิ่นสิมาเปิดตัว เพิ่นก็มาเข้ามาบริษัท มานั่นแล้ว แล้วเพิ่นมาเปิดโต ใส่หน้ากาก ไปเปิดหน้ากากมาคอยหันวึบมา โอ้ย พี่น้อง หล่อหลาย ผู้ใดได้มาอยู่บ้านโตเกียวมิวสิคนี่ กับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่ ถือว่าเป็นดวงดีอีหลีเด้อพี่น้อง ดวงดีอีหลี ผู้ใดเข้ามาก็มีเงินมีทอง มีเงินมีทอง เบิ่งมาลัยนักแดนก็มีแหมพี่น้อง แต่ละคนนี่เป็นสองสามหมื่นเด้ เทื่อละเทื่อน่ะ ก็พวงมาลัยจักของฝากของขวัญอีหยังอีก พี่น้อง เขาเอิ้นนักแดน นักแดน เว้าว่าตีนไฟแล้วเนาะ นักแดนตีนไฟ แต่ผู้ใดได้มาอยู่โตเกียวมิวสิคนี่ ยายพันธุ์ว่าบ่แม่นนักแดนตีนไฟเด้ ตีนทองพี่น้อง เต้นนี่เต้น ได้พวงมาลัยนี่มีแต่เงินแต่ทองเด้ มันก็ตีนเงินตีนทองตั๊วเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย จะว่าเว้าหยาบเว้าอันบ่ม่วนเด้อพี่น้อง ขอโทษ ขอโทษ คันว่าสิว่าเท้าไฟก็มันจั่งใดบุนี่ ก็ว่าตีนไฟนี่ล่ะเนาะพี่น้อง หมู่เจ้าว่าบ่ อันหมู่อันพี่ๆ เพิ่นก็ปรึกษากัน กำลังหัดให้น้องเต้นอยู่พี่น้อง น้องก็ยังแข็งๆ อยู่ว่าซั่น เอวยังแข็งๆ อยู่ เพิ่นอันครูกีตาร์ พี่กีตาร์น่ะก็ว่า น้องน่ะใจเอา ทุกคนก็ว่าน้องกำลังฝึกหัด บ่เกินห้าเพลง บ่เกินสองเทื่อ สอง EP นี่ ต่อไปนี่ก็ 24 25 26 นี่ก็เอวดีแล้วว่าซั่น บ่แข็งแล้วล่ะพี่น้อง เพิ่นว่า อันก็ฝากอันแม่ๆ FC ทุกคนเด้อค่ะ อันติดตามน้องแหน่ เป็น FC น้องแหน่ น้องเวฟ ว่าซั่น แม่ FC อันบ้านอันโตเกียว มีแต่คนน่าฮักเด้อพี่น้อง มีแต่คนใจดี บ่ได้ย้องเด้จ้า เว้าอีหลี ยายพันธุ์เว้าอีหลีเด้อจ้า อันก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนเด้อ อันถ้ามีอันอิหยังข่าวสารอิหยังกะสิมาอันเว้ามอยใหม่เด้อจ้า อันฝากเนื้อฝากตัวแหน่เด้อจ้า เป็นอันช่องใหม่ ยังบ่ทันเก่ง ต้องขอโทษขออภัยเด้อ สวัสดีจ้า